ริต้าส่ง surprise box มาให้ ใหญ่มากอลังการมากเดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าข้างในเป็นอะไร พี่ริต้าเขาช่างเลือกมากนะ ขนาดการันตี Rita Choice ให้ Mommy Booster เนี่ย ต้องไม่ธรรมดาแน่นอน เดี๋ยวมาแกะกล่องกันค่ะว่าข้างในเป็นอะไรค่ะ แกะกันค่ะ หนึ่งสอง ผีเสื้อ
นี่น้ำมะกรูดอินทผลัมสำหรับคุณผู้หญิงที่เตรียมมีน้อง และมะกรูดโกจิเบอร์รี่สำหรับคุณแฟนค่ะ ใครเตรียมมีน้องแนะนำเลยค่ะ มัน work และนี่น้ำหัวปลีหกรสนะคะ จะขอบอกว่าลืมความหัวปลีที่ทุกคนคิดไปเลยอร่อยทานง่ายได้ผลจริง Mommy Booster เขาคัดหัวปลีออร์แกนิกจากฟาร์มเกษตรอินทรีย์ เรื่องคุณภาพวางใจได้เลย และนี่นะคะ น้ำหัวปลีอัญชันทับทิมที่พิริต้าร่วมพัฒนาสูตรและรสชาติ น้ำนมมาจริงข้นสวย ลูกอิ่มท้อง สุขภาพแข็งแรงแทบไม่เคยป่วยเลยค่ะ เพราะได้น้ำนมแม่เต็มๆ ใครอยากได้หรืออยากส่งต่อความเซอร์ไพรส์แบบนี้ สามารถสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ Mommy Booster ได้ทาง ไลน์ at Mommy Booster เลยค่ะ กล่องนี้ Limited Edition นะ รีบสั่งก่อนหมดนะคะ และพิเศษสุดตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบ พฤศจิกายนนี้ ทุกการสั่งซื้อ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า จะได้รับสิทธิ์ลุ้นแพ็กเกจทัวร์ไปเที่ยวญี่ปุ่นและของรางวัลอื่นๆ มากมายกว่า สองแสน บาท Mommy Booster Mommy Best Friend.